เอาละครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับกับการแข่งขันนะครับ
ครับผม
STEP UP Tournament 2024 Presented by นายอินนะครับในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเราแข่งขันกันมาตั้งแต่เช้านะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญครับตอนนี้ครับอยู่ด้านหน้าเราครับพี่หนึ่ง
ครับ ครับ
Up to Gu ครับ
นี
นี่คือ
่
Nintendo Switch นะครับผมที่ทางเรียกว่าผู้จัดนะครับผมเอามาให้เราโชว์แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้คือแจกจริงนะ
รางวัลฮะ ใช่ แจกจริงครับแจกจริงครับของแท้ทางโต๊ะไลฟ์จะพร้อมแล้วนะครับผม
ครับผม โอเคครับในเมื่อโต๊ะไลฟ์พร้อมแล้วครับเราไปชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศกันต่อเลยครับ เอาละครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ Step Up Tournament 2024 by Presented by นายอินนะครับผมรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างคุณสุภโชคนะครับกับคุณกาลินครับคุณสุภโชคอยู่ด้านซ้ายมือครับพีแมทสีเขียวนะครับผมส่วนทางฝั่งคุณกาลินฝั่งสีน้ำเงินฝั่งสีแดงนะครับผมก็เปิดมาครับสุภโชคเริ่มก่อนนะครับเปิดมาเป็นเปาเจียนนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเกโคกะเรเดียนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือทางฝั่งของ
โอ้โห เซบีเอะนั่นเองครับผม
เซบีเอะนะครับผมโอเคครับลงมาก็ถือว่าเป็นเรียกว่ามือที่ดีเป็นเปิดมาที่ดีนะครับเพราะว่าแบบนี้เนี่ยคือทำให้เล่นง่าย
เล่นง่ายครับแล้วก็มีเป่าเจี้ยนเนี่ยขึ้นมาเพื่อที่จะ search หาพลังงานน้ำ2ใบขึ้นมาบนมือครับแล้วก็
แล้วก็มีทางฝั่งเกโคกะอยู่ด้วยนะครับคือครบเลยนะครับผมเปิดมาแบบนี้เนี่ยชอบแน่นอนนะครับ
ใช่ครับก็คือได้จั่ว ครับผม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องดูก่อนนะครับว่าทางฝั่งคุณกาลินเนี่ยจะเขาเรียกได้ว่าประมาทไม่ได้นะเพราะว่าเกมเมื่อกี้แกเห็นแล้วครับพลาดนิดเดียวครับแก
นิดเดียวเลยฮะ
นิดเดียวนี่คือไปตุยแน่นอนนะครับ
ก็จะวางเป็นปีป้าครับปีป้าตัวนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่าเขาจะมีความสามารถซ่อนอยู่ในรัง
ครับผม
ก็คือเขาจะไม่โดน
ครับผม
damage
จากตำแหน่ง bench นะครับผม
ใช่ครับผม
คือต้องเป็น damage นะไม่ใช่การวางเม็ดนะ
ต้องเป็น damage ครับ ถ้าวางเบสก็ยังโดนเหมือนเดิมครับผม
ครับผมอันนี้บางทีนะท่านผู้เล่นการโปเกมอนอาจจะต้องแยกนิดหนึ่งก็คือเป็นเอฟเฟกต์จากท่าโจมตีกับ damage จากท่าโจมตีจะไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่ครับผม แล้วตอนนี้ก็จะวางเป็นเซบีเออีกหนึ่งตัวครับ ถือ
ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าทางฝั่งของคุณกาลินเนี่ยคือมีตัวที่สามารถโจมตีที่ bench ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยซุปเปอร์แก๊กก็ต้องอย่าลืมว่า
ใช่ครับ
ทางฝั่งของคุณกาลินเนี่ยมีตัวที่หล่อย bench ได้เช่นเดียวกัน
แน่นอนครับเพราะว่า แทบจะเป็นปกธรรมชาติของ deck Lost Zone เลยที่เขาจะสามารถ
เก็บแถวหลัง
เก็บแถวหลังได้เพราะว่าเขาใช้ Radiant เกโคกะเนี่ยเป็น Radiant ประจำ deck
ใช่ครับแต่ต้องดูครับว่าเปิดมาคุณกาลินจะมีอะไรบ้างครับเปิดมาครับเป็นในส่วนของเนสบอลแน่นอนครับ ใบที่จะต้องตามหาถ้าไม่ใช่เกเรเดียนเกโคกะก็ต้องเป็นทางฝั่งของคิววายหนึ่งตัว
ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าในเคสนี้น่าจะเป็น Radiant เกโคกะมากกว่าครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่พลังงานขึ้นมาอยู่บนมือเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับผม
แต่ถ้า
ตอนนี้นะครับใครที่เป็นกองเชียร์นะครับของทั้งสองคนนะครับก็สามารถมาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ
ครับผม
ทางฝั่งของคุณกาลีเนี่ยผมเพิ่งไปดูมาเขาเพิ่งไปเป็นแชมป์ในรายการ
Regional
ของทางฝั่ง
ใช่ไหมฮะ
กัปตันการ์ด
อ๋อกัปตันการ์ดนะครับ
ใช่ครับล่าสุดเลย นะครับผม
จัดคนซ้ายดูง่วงๆครับหลับมาพอยังเอ่ย
หมายถึงใครนะ
จะทางซ้ายครับน่าจะเป็น
อ๋อ
ในน้องเชนนะครับ
ครับผม ไม่ได้ง่วงครับผมแค่แบบว่าไม่เหมือนเดิม
กำลังเพ่งสมาธิอยู่
ครับผม
กำลังเพ่งพลังจิตครับ
มีคนบอกว่าติดตามพี่แก๊กมานานมากคือติดตามอันนี้จะต้องถามก่อนว่าติดตามในเรื่องดีๆหรือเปล่า
<laughs> น่าจะติดตามในเรื่องดีอยู่นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่เพจ Official แซวได้
ได้ครับผม
นะครับผมอันนี้เป็นเพจ
แต่ไม่รู้เอา
Up to Gu จริงๆแล้วพูดมากกว่านี้ยังได้เลยถ้าไม่เกรงใจว่าสปอนเซอร์เขาอยู่ตรงนี้นี่คือผมแซวยับแล้วนะ
ครับ <laughs> เออเราก็ต้องมีเบรกๆกันบ้างนะฮะเพจผม
แต่ ครับผมแต่วันนี้เนี่ยสปอนเซอร์อย่างนายอินเนี่ยใจดีมากวันนี้นะครับนอกจากจะเรียกได้ว่าเงินรางวัลถึงแล้วเนี่ยไอเทมอื่นๆก็ถึงเช่นเดียวกัน
สุดยอดครับ ใช่ฮะ
ดังนั้นก็เลยอยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยการ์ดโปเกมอนของเรานะครับหมอกสีชาติสามารถหาซื้อได้ที่นายอินแล้วนะครับ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็เป็นสมาชิกง่ายๆเลยครับไม่ต้องเสียอะไรเลยแค่เขาเรียกว่าอะไรนะซื้อการ์ดให้ครบเท่านั้นเอง
ใช่ฮะ
ซึ่งคุณก็ได้อยู่แล้วแหละนะครับใครที่มาซื้อก็ได้การ์ดด้วยอยู่แล้วนะครับผม นะครับเปิดมาครับโบชาวนะครับก็มาครับมานาฟี่มาก่อนเลยครับก็คุณการินก็ถือว่า play safe เหมือนเดิมนะครับเห็นเกะโคกะและมี deck มีน้ำปุ๊บเนี่ยก็ต้องเรียกมานาฟี่ก่อนนะครับผม นะครับแล้วก็ทิ้งในส่วนของโคโลนนะครับผม ออกไปนะครับแล้วก็ retreat ครับเอาอู้ขึ้นมาครับมี4 Lost พอดีครับ แล้วก็โจมตีใส่เปาเจี้ยนครับ110ทิ้งไว้ก่อนครับ ถือเป็น play ที่ดีของทางฝั่งคุณกาลินครับ ใน play นี้นะครับได้ Lost 4แล้วก็มี
ใช่เดี๋ยวดูให้หน่อยว่า
damage โอ้โหเป็น play ที่ดีทั้งคู่ครับเพราะว่าสุภโชคเองครับคุณสุภโชคเองเกมแรกก็ได้ทั้ง
วินาทีที่เท่าไหร่แล้วใน timer ของเมื่อกี้เนี้ย
ในส่วนของเป่าเจี้ยนแล้วก็ทางฝั่งของเรเดียนเกี่ยวกับเอาครับใช้ความสามารถของเป่าเจี้ยนนะครับผมในการ search หานะครับผมพลังงานน้ำขึ้นมือ2ใบครับ มี FC ที่เป็นผู้หญิงนะครับผมมาบอก FC สุภโชคค่ะพี่แก๊กเก่งมากค่ะคือผมกำลังงงว่านะครับผมทำไมมีถึงผมพากการ์ดเกมมาตั้งนานเนี่ยไม่มีผู้หญิงมา FC ผมอย่างนี้บ้างเลยนะครับโอ้นี่ซุปเปอร์แก๊กขึ้นไลฟ์ครั้งเดียวเนี่ยโอ้โหแฟนคลับเพียบนะครับ อ่ะโอเคครับแต่ play นี้ค่อนข้างยากครับดูจากสีหน้าของทางฝั่งคุณสุภโชคแล้วเนี่ยคือโอ้โหบอกเลยนะครับว่า ใบที่ต้องการอาจจะยังไม่มาครับเอาครับก็ใช้ในส่วนของ
1 นาที
การ์ดที่
1 ชั่วโมง 10 นาที
ความสามารถของเรเดียนเกตโคกะนะครับ
9ไปปลายแล้ว9ไปปลายแล้วเออโอเค
การ์ดที่ซ่อนอยู่นะครับผม
ครับ
โอเคครับ
ขึ้นมาแล้วครับจะเป็น2ใบที่ตอบโจทย์ไหมโอ้โหยังไม่ตอบโจทย์ครับยังหาเซเกฟไม่เจอครับและใช้ในส่วนของฮิสุเฮฟวี่บอลครับ มีไหมก็ไม่มีครับโอ้โหตายแล้วครับผมเกมแรกเนี่ย พูดอย่างไม่เข้าข้างคนรู้จักนะ อาจจะเป็นทางฝั่งคุณกาลินนะครับผมที่จะได้ไปต่อนะครับผม
ครับผม
มือนี่บอกเลยว่าไม่มีอะไรให้เล่นเลยครับโอ้ดูครับติดพลังงานดื้อๆหนึ่งพลังงานแค่นั้นนะครับ
เป็นซื่อๆฮะ เพื่อให้พลังงานมันตกลงไปในหลุม
แล้ วยังไงต่อครับ โอ้โห Hyper Ball
โอ้เป็น Hyper Ball
โอ้โหแต่ไม่มีเซอร์เกฟไม่มี ในส่วนของ
ลูกอมประหลาด
ลูกอมประหลาดนะครับผม
แต่ถ้าเกิดว่ามีมานาซี่มันก็จะง่ายขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราจะสามารถเป็นเนโอแลนเพื่อหยิบไข่ ได้เหมือนกัน
ครับ นะครับช็อตนี้ครับต้องดูครับจะทิ้งอะไรหนึ่งใบแล้วทิ้งเป็น
เป็น นักถอดรหัสครับผม
ครับผม
ความหลงใหลของนักถอดรหัส
นะครับก็เป็นหนึ่งใบที่ใช้คู่กับทางฝั่งของ บิดาลุ
บิลาลูครับผมก็คือหาการ์ดที่ชอบ2ใบมาวางบน top deck
ครับเลือกที่เป็นบีดาลุก่อนนะครับเพื่อที่จะเอามาเติมมือก่อน
ครับ
ก็ถือว่าเป็น play ที่ไม่แย่ครับเพราะว่าในมือตอนนี้เนี่ยมีกี่ใบครับถ้ามียังเยอะเนี่ยอาจต้องใช้ใบอื่นเพื่อรีดมือก่อนนะครับ
น่าจะค่อนข้างยากครับเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแอบเห็นบนมือแล้วค่อนข้างเยอะ
ครับคือตอนนี้เนี่ย ที่หาและมีประโยชน์สุดก็ต้องเป็นบีดารุเพราะว่าถ้าเป็นเซอร์เกฟเนี่ยไม่มีลูกอมประหลาดเนี่ยก็คือมันจะค้างมือนะครับผม
มีกดไลค์ด้วยฮะ
สุดยอด นี่คือไลฟ์ของเรา
ใช่ครับผม
พี่เตรียมไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เตรียมครับมันมาไงไม่รู้
สารภาพไม่รู้ขึ้นมายังไงเหมือนกัน
ขึ้นมาไงก็ไม่รู้ฮะ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นฟีเจอร์ใน
อยู่ก็มีไลน์ขึ้นมา OBS
ใช่ครับผม
ในฟีเจอร์ใน OBS นะครับผมขึ้นมากดไลค์ติ๊งๆนะฮะ
ครับผมอ่ะกดไลค์เยอะครับชอบครับใครที่กดไลค์เยอะมันจะไปขึ้นตรงหน้าซูเปอร์แก๊กนะครับแฟนคลับซูเปอร์แก๊กกดเยอะๆเลยครับผม
อ๋อขึ้นผิดรอบไปแล้วครับผม ที่จริงมันเป็นรอบ final ครับผมขึ้น top 4ฮะ
อ๋อขออภัยครับเดี๋ยวแก้ให้นะครับเดี๋ยวแก้ให้
ไปละเป็น final แล้วครับผมตอนนี้ <laughs>
ขอบคุณนะครับ
ง่ายๆนะ
48 คนตอนนี้ครับสามารถที่จะพูดคุยพวกเราได้นะครับขอบคุณคุณต้องมากนะครับ Civil Engineer นะครับที่แจ้งมานะครับ Final นะครับ
ขอบคุณมากครับผม
นะครับซูเปอร์แก๊กครับ ยังคง เรียกได้ว่าพยายามหาเหลี่ยมที่จะเล่นอยู่ครับ และใช้ ไข่หรือเปล่าอ๋อใช้ไข่นะครับผม
ใช้ไข่แล้วใช้ไข่อะครับ
แล้วก็ใช้ในส่วนของตัวคันเบ็ดชั้นยอดนะครับเก็บเรียกว่าโปเกมอน2ใบนะครับแล้วก็พลังงาน1ใบเข้ากองนะครับเมื่อกี้เก็บถุงเหล็กไปแล้วก็เก็บทางฝั่งของเซเกฟเข้าไปด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ตอนนี้น่าจะ
มีคุณชวันนะครับผม ถามว่าสดจะบดเก่าไหมครับพี่วันนี้ ก็ไม่แน่นะครับผมไม่แน่วันนี้ครับครับแล้วก็ใช้โบทาวอีกเช่นเดียวกันครับเลือกมาเป็นทางฝั่งของ
โอ้โหเป็นเซเกฟ 3ตัว
เซบิเอะ
เซเกฟ3ตัวนะครับผม
ครับผม เผื่อไว้เลย
อ๋อใช่
ต่อให้โดน ทางฝั่งของคุณกาลินเนี่ยเรียกได้ว่าเก็บ2ไพ่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ผ่าน turn เลยนะครับเข้า turn คุณกาลินครับผ่าน turn โดยที่ไม่ได้ตี
ครับ
โอ้โหหนักเลยนะเจอกับลอสโซแล้วไม่ได้ตีแบบนี้นะครับ
ใช่ฮะเพราะว่าเราจะ trade ไพ่ไม่ทันนะเพราะว่ายิ่งเป็น Lost Zone ที่เป็น
โอ้โหแล้วมาครับ
ตัวเล็กๆแบบนี้ด้วยฮะ
มาแล้วครับคนนี้คนเดิมครับผม
คนดีคนเดิมของเราครับน้องยามิรามิครับผม
ครับผม เอาครับแล้วก็ใช้ในส่วนของสับเปลี่ยนโปเกมอนครับขึ้นไปครับผมเชือกสับเปลี่ยนโปเกมอนนะครับแล้วก็ใช้ทางฝั่งของ
คัสสันบุปผาฮะ
เสาะหา บุปผานะครับ แล้วก็ทิ้งเป็นส่วนของรถเข็นไปนะครับ
ก็ทิ้งเป็น ครับผม
Lost Zone ตอนนี้มี5ครับ
ขาดอีกเพียง2ใบเท่านั้นครับก็จะสามารถใช้ Mirage Gate ได้นะ น่าจะเป็น
เปปเปอร์นะครับ
เปปเปอร์ครับผม
แหม Lost Zone เนี่ยมาใช้เปปเปอร์เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่ามีบางใบเนี่ยที่เราจำเป็นต้องใช้ในการหานะครับพวกไอเทม
ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้เปปเปอร์เนี่ยเราก็สามารถถมล้อได้เหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าหยิบ
ถูกต้อง
Lost Sweeper ขึ้นมาเนี่ยก็คือได้เป็นเลย2ใบ
ใช่ ครับผมและ Lost Sweeper เนี่ยน่าจะใส่ถึง2ด้วยกันหรือ 1เป็นอย่างน้อยอุ้ยและเลือกมาเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับผม
ครับผม แล้วก็ Nest Ball ฮะ ตอนนี้ Nest Ball น่าจะเป็นโอ้ Radiant เกโกกะครับมาแล้วครับผม โอ้โหคุณซุปเปอร์แกงนี่กุมขมับเลยฮะ ตอนนี้ก็ จะเป็น การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับ
ครับ
ก็ถอยมาครับเป็น คิวาว่าครับ ตอนนี้ก็ทิ้งเป็นเปปเปอร์ลงตำแหน่ง Lost Zone ครับผม แล้วก็เป็นรถเข็นสเปียนครับแล้วก็โอขึ้นไปโจมตีครับผมพ่นไม่รู้ไม่ชี้ฮะ
ครับผมก็เรียบร้อยครับ2ไพ่ มาแล้วนะครับผมและทำให้ทางฝั่งคุณกาลินได้เปรียบขึ้นมาทันทีเลยครับเพราะว่าทางฝั่งของคุณกาลินเนี่ยเป็นเด็กไพ่เดียวนะครับตอนนี้คือผมคิดว่าตัว2ไพ่ของคุณกาลินเนี่ยจะมาอีกทีก็นู่นนะครับตอนปิดเกมนะครับ
ครับผม ครับ ถือว่าเป็นการนำแล้วกันนะฮะตอนนี้นำทั้งรูปแบบเด็กแล้วก็ นำทั้งรูปเกมเลยครับ
ครับผม ครับต้องดูครับ
ว่าคุณซุปเปอร์แก๊งเนี่ยจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงฮะ
คือตรงๆตอนนี้เนี่ยคือค่อนข้างที่จะยาก นะเอาพูดตรงๆ
ตอนนี้
จากรูปเกมจากกระดานในบอร์ดตอนนี้เนี่ยคือ
ครับ
ทางฝั่งของซุปเปอร์เกเองเนี่ยไม่มีอะไรให้เล่นมากเท่าไหร่นัก
ใช่ฮะเพราะการ์ดที่อยู่บนมือเนี่ยเป็นการ์ดที่คล้ายๆกันซ้ำๆกันหมดเลย
ครับผม
อาจจะ search หาได้ก็จริงครับแต่ว่าแบบ search ใบนี้ก็ต้อง ใบนี้ก็หาไม่เจอ <laughs> อะไรเงี้ย ค่อนข้างยากครับอีกหนึ่งใบที่จะทิ้ง โอ้โห อาจจะต้องยอมทิ้งเป็น กู้คืนพลังงานเป็นพิเศษ1ใบครับเพื่อหาพลังงานครับ
นะครับมาดูกันต่อครับ
ตอนนี้นะฮะ เรามาดูกันว่าเพย์ของ ซุปเปอร์แก๊กจะเลือกอะไรขึ้นมาวางบน top deck 2ใบครับ
อืม
2ใบขึ้นมาฮะ แล้วก็ วางบน top deck ครับผมเพราะว่า น่าจะใช้เป็นฟันหน้าทำงานได้ฮะ
ครับถึงแต่บอกทิปนิดนึงครับผมถึงแม้ว่าจะวาง top deck 2ใบแต่ว่าส่วนอื่นที่ไม่อยู่ top deck ต้องให้ player ฝั่งตรงข้ามตัด shuffle ก่อนนะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่า shuffle มีสิทธิ์อยู่นะครับแล้วใช้ลูกอมประหลาดครับ Evolution เป็นเซอร์เกฟลงมาครับ
ทีนี้ยังไงต่อฮะ
แต่ว่าโอ้โหติดอยู่ตรงนิดเดียวครับเขามีมานาฟี่อยู่ครับผม
มี มาลาฟี่ฮะ โอ้โห
ติดพลังงานให้กับทางฝั่งของเดเดนเกโคกะนะครับ2ใบและติดใบที่3ให้กับทางฝั่งของ เซบีเอะนะครับผม จะใช้ท่าไหนครับอันนี้ยังไม่แน่ใจจะจั่วจาก ทางฝั่งของบิดารุก่อนนี่เป็นการเคลียร์มือนะครับ
จะฟันหน้าทำงานหรือเปล่าอ๋อเมื่อกี้นี้ pop-up มันขึ้นมาเป็นไอ้นี่ฮะ คนถ้าเกิดว่ารู้สึกแบบมีความสุขก็จะขึ้นกดไลค์แต่ว่าถ้าเกิดเซ็งจะกด unlike อ๋อ
อ๋อโอเคอุ้ยแต่จังหวะนี้ครับโอ้โหพี่หนึ่ง มีโคโลนครับผม
จัว มีคนโลน
โอ้โหเอาแล้วครับโคโลนยกเลิกครับแต่ ไม่มีพลังงานหรือเปล่าครับ
น่าจะไม่มีพลังงานเลย
โอ้โห หัวจะปวด อันนี้ครับซุปเปอร์แก๊กเราหัวจะปวดครับผม
โอ้โหไม่มีพลังงานหรือเปล่าฮะ
โอ้โห แล้วจั่วมา5ใบและรวบเลยครับเกมแรกครับผม
โอ้โหเกมแรกครับ
พลังงานไปติดอยู่ในไพ่นะครับเอาละครับเกมแรกไปทางฝั่งของกาลินนะครับเอาชนะไปได้ก่อนนะครับผม
ประมาณ 3 ใบฮะ โอ้โหตอนนี้
แต่แน่นอนครับเราแข่งกัน Best of 3 นะครับดังนั้นนะครับทางฝั่งคุณสุภโชคนะครับยังมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับ ตอนนี้ก็
โอ้โหครับจังช็อตนั้นครับผมไม่มีพลังงานนะครับโอ้โห
น่าเสียดายครับ
เสียดายจริงๆเพราะพลังงานไปติดไพ่อยู่มา2ใบนะครับผมเอาละครับเกมที่2กันต่อเลยนะครับสำหรับทางการแข่งขันนะครับรอบ final ของ Step Up Tournament 2024 Presented by นายอินครับ
ตอนนี้ก็มาดูกันว่าเกมที่2เนี่ยทางคุณซุปเปอร์แก๊กจะสามารถตีตื้นมาได้หรือเปล่านะฮะ
นะครับผมก็ทางเกมที่2เนี่ยก็จะเป็นฝั่งผู้แพ้นะครับจะเป็นผู้เลือกนะครับผมว่าจะเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้เนี่ยอันดับ2เนี่ยได้เงิน 3,000 บาทกับบล็อก หมอกสีชาติ1บล็อกนะครับผม
ใช่ครับก็คือ
ส่วนอันดับ 1เนี่ยคือโอ้โห ไปยาวๆแล้วครับ คือ
ไปสุดขอบฟ้าเลยฮะ
โอ้โหมันห่างกันเยอะกันดังนั้นเนี่ยมัน ใครได้ที่2เนี่ยผมบอกเลยว่า มีฉา
เสียดายฮะก็ยังแอบเสียดาย
หรือไม่ก็ ไม่งั้นก็เดี๋ยวบอกว่าผมเอา 3,000 กับบล็อกให้ไหมให้เลยไหมผมขอ Nintendo Switch
ก็คือแรกๆที่เห็นกันไปนะฮะ
นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ยังอยู่ใน live chat ของเรายังอยู่ในไลฟ์ของเรานะครับ62ท่านนะครับก็สามารถพูดคุยนะครับเพื่อที่จะจัดรายการไปกับพวกเราได้นะครับพิมพ์ความคิดเห็นของท่านลงมาได้เลยนะครับผม
ครับผม ตอนนี้ก็สกอร์ขึ้นเรียบร้อยฮะ
ครับ เอาครับตอนนี้คุณการินครับต้องการ1เกมเพื่อปิดจ็อบ ถ้าได้เกมนี้นะครับก็จะเป็นแชมป์ทันทีครับ ครับเปิดมาครับคุณสุภโชคครับใช้ส่วนของความสามารถของ เป่าเจี้ยนเช่นเคยครับนำพลังงานน้ำ2ใบขึ้นมือครับ
ครับ น่าจะเป็นท่าเดิมเลยครับแล้วเป่าเจี้ยนตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นมาอยู่บนตำแหน่งต่อสู้เกือบทุกครั้งเลย
คือ เกมแรกเนี่ยมือแรกของทางฝั่งคุณสุภโชคเนี่ย